Hello everybody เจอกันในวิชาภาษาอังกฤษระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า วันนี้จะมาเรียนเรื่อง Dino นะคะ โดยคุณครูอารีย์ ทองนิตย์ My name is Dino ชื่อของฉันคือไดโน ฉันเป็นไดโนเสาร์ที่กินพืชค่ะ สังเกตนะคะ คอจะยาวค่ะ ให้นักเรียนศึกษาเนื้อเรื่องต่อไปนี้ My name is Dino ชื่อของฉันคือไดโน I'm a dinosaur ฉันเป็นไดโนเสาร์ I lived in the Jurassic period. ฉันอาศัยอยู่ในยุคจูราสสิก I was the tallest and the biggest animal on land. ฉันเป็นสัตว์ที่สูงที่สุดและใหญ่ที่สุดบนพื้นดิน My head was small. หัวของฉันเล็ก My neck was long but my tail was short. คอของฉันยาวแต่หางของฉันสั้น I weighed about forty thousand kilograms. ฉันหนักประมาณ สี่หมื่น กิโลกรัม I was about fifteen meters tall. ฉันสูงประมาณ สิบห้า เมตร I had fifty-two teeth. ฉันมีฟัน ห้าสิบสอง ซี่ My favorite food was leaves. อาหารที่ฉันชอบคือใบไม้ Dino was on Earth one hundred forty-five million years ago. ไดโนอาศัยอยู่บนโลกมาเมื่อ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ล้านปีผ่านมาแล้ว There aren't any dinosaurs now. ปัจจุบันนี้ไม่มีไดโนเสาร์แล้ว เมื่อเราได้ศึกษาเรื่องของไดโนแล้วให้นักเรียนนำคำศัพท์ต่อไปนี้ลงไปเติมในประโยคให้ถูกต้องโดยใช้ was ที่แปลว่าเป็นอยู่คือ weight หนักนะคะ น้ำหนัก live อาศัยอยู่ ไปเติมในแบบฝึกหัดทั้งหมด แปด ข้อค่ะ เมื่อเสร็จแต่ละข้ออย่าลืมขีดเส้นใต้ทุกครั้งนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย